โอเคกูกลัสวัสดีเจ้า YouTube และ Facebook เนาะมาพบกับเฮาปุ๊กแชนแนลอีกเซนเคยเนาะทุกคนเหมือนนี้เฮาจะพาทุกคนไปฉีดวัคซีนเนาะทุกคนฉีดวัคซีนกันอ่าโควิดเนาะตอนนี้เฮากลับไปฉีดได้เชื้อหนึ่งนี่เป็นครั้งที่2เป็นครั้งที่ถ่ายเนาะจะได้ครบเป็น2องขังเลยกะบัดหนี้จะใส่ด้หลายอย่างเนาะทุกคนผ่านด่านใดเนาะอาาวัดหนี้ผ่านบ่ได้เฮาจะไปใส่บ่ได้เนาะเพราะว่รงนี้มันยากมันต้องใส่วัดเด้อ ทุกคนเขาจะพาทุกคนเขาคงไปสีดวัคซินเนาะทุกคนไปตอนนี้เขากำลังมาหอดพงงมอยเนาะทุกคนเราจะไปซักยาบเข็มที่สองเนาะคนมาถ้า,ายได้ไปเรื่อยาวใเบิ่อเลยทุกคนคเต็เมเลยอ๋อคนเตียบเลยทุกคน ัถ้าต่อไปเนะทุกคนดูกระปุซาวเนาะมันคนชักได้ดีทุกคนเต็มเลยไม่ได้เจ้าแน่ระคิวกล้าไปจะมาหยอกเท้าแฝดได้ไหมนีอมโอกาสหยอกดอกแน่นี่ฉันมันตึงเกียดด้วยแหละ Như bạn khỏi khó đông về xa cả nẻo đợi đã ừ. mì, Này sao này cho chó ở nào đâu, này? Rồi, mình đâu. cái này cái thương hoa đâu เบอร์เต้เต้เเฮานี่ตอนนี้เดี๋ยวเยือกเถื่อตอนนี้นนเฮากันตอนนี้เฮากำลังขา,ายอยู่ทุกคนบริษัทจยกเถื่อไปยังไงชั่วโมุกหน่อยนิคนมรรยายมี่ไปเด้อเด้อคนมาิักก็ได้ยังไงที่บางทีก็เช้างานเลยทุกคนเช้านคนนี้งานทุกคน กำมืออย่างประเดนหอนคิ้ว่าอยจะเถื่อแล้วน่ยัน่อยากต้าม้วหน้าแต่ว่าสาวีขึวบอกว่าเนี่ยได้บอบอกเขาเต้น ไปคำแอลคุณปะ้นคุณาตอนนี้ฮัก็ักแล,แล้วทุกคนนันกีนนกราฟเหจ้ะแล้ว,ลวเ,เดีไปกีามาวันนี้เอาตารา่อ เดี๋ยวจาเข้าตลาดแล้วทุกคนป่าปิดปากวะอะไรใช่ย่าเขาจะหายเขาทุกอ่ะเขาตลาดเขาให้ใค่ป่าอันปากทั้งำทุกคนเราจะเข้าไปซื้อของกทุกคนไปตลาดเนาะตอนนี้เราก็มางเข้าตลาดเนาะทุกคนท่านทุกคนเขาไปซื้อของกินไปกูเนตี้จะพาทุกคนไปขึ้นไปป่าปิดปากประเทศไทยป่าเนี่ยเขาที โอ้สีพุมสีสื่อครับพี่ช่างพี่กระไรน,น,นี่พี่ช่างพี่นี่มันไต่บ่ได้ดัดลาเนาะ A ver

เท่าบหร่ละอันเย็น่ะาคแก่สาเลยิด18ท่อนชาไดดูเนละมยย่างงล ถ้าเห็นอายจะพอนีมาเนี่าอนีะไปก็จะเสื่มรอเนาะเงียบแหะหอมหอมบอกันายังต้องมาเอาอกาดดยโอ้ยเพื่สร้างวัตุกล้องยืดสือนะครับวัตุตอนนี้อากาศจะสื้อแดดวันเนาทุกคนนะครับจะทาทุกคน ลังมายังฟังเสียงแบบจะมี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  เอยู่ละครัมอยู่วม่อันรพีเฮ้ยหันบิเรจงเาไ่บริเรานจตอนนี้เาก็ออกมาจากตลาดเนาะทุกคนมาสิห้าทุกคนคนนึงกะบิหสเนาะเราบเเปิดทานเลยออกมาเลยนะคลิปเ้ากจโเพียงเท่นี้ คนใดคนแจกคนที่ตังอ์ไปดั้บ้าน